เดี๋ยวจะพาไปดูวงเวียนใหม่ครับ
อ๋อ วงเวียนนั้นเหรอ
เออ หลายๆคน
เรียกว่าวงเวียนไอ้
หลายๆคนเขาบอกว่า
โล ลงแยกการ์ด
หลายๆคนบอกว่าขี่มาแล้ว มัน มันวงเวียนสมชื่อ แต่ว่า เราต้องดูให้ดี สังเกตป้ายให้ดี มันไม่ได้เป็นเหมือนที่ หลายๆคนเข้าใจ ถ้าเข้าใจแล้วมันก็จะง่าย ถ้าเราจะเข้าระยองอ่ะ เราก็ ชิดซ้ายได้เลยครับ ไม่ต้องไปวงเวียน อ่า ชิดซ้าย ไประยองได้เลยในเมือง อ่า แต่ถ้าเกิด กรณีที่ว่า เข้าซ้ายไม่ได้ ก็ยังมีโอกาสตรงไว้ก่อนทีเนี้ย ตรงไว้ก่อน แต่ตอนเนี้ย เดี๋ยว ตรงไว้ก่อน ถ้าออกขวาก็เข้าในนิคม มาทางเนี้ย อ่า เนี่ย แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆ เออ ถ้าเกิดเราพลาดเมื่อกี้ เข้า เข้า เข้าซ้ายไม่ได้ มีรอบแก้ตัวเนี่ย เห็นไหม มีป้ายระยองเห็นไหม อ่า ไประยอง เราไม่ไป เราก็ออกขวา อ่า ไปนิคม ไปนิคมเสร็จปุ๊บ ทีเนี้ย ออกซ้ายก็ไปนิคม ถ้าเราไปซ้ายไปนิคม แต่เราไม่ไป เราไปขวา นะ ไปขวา อ่า ไม่ยากอย่างที่คิดครับ ไม่ยาก สนุก แล้วก็ขับไป แต่ถ้าเกิดว่าขับมาแล้ว เกิดว่าเมีย เมียอยากเข้าระยอง เราก็ไปขวาไประยองได้ เนี่ย ออกขวาไประยองได้ แต่เราไม่ไป เราออกซ้าย ออกซ้ายไปเส้น บ้านฉาง เนี่ย มัน มันไม่ได้ยากเหมือนที่คิด แล้วก็ไม่ แค่ดูให้ดี
ไป
ดูป้ายให้ดี ก็คือป้ายมันข้างในมันมีหมดแหละ ระยองหรือว่า นิคมหรือว่าพัทยาสัตหีบอ่ะ เพียงแค่ถ้าเราเข้า อาจจะเผลอเลยหรือลืม เลี้ยวซ้ายเข้าระยองแล้วก็เลยมาแล้วก็ยังมียูเทิร์นกลับรถเข้าระยองได้ ถือว่าวงเวียนนี้โอเคนะ
เทียบกับมือ
แต่ถ้าถ้าเทียบกับวงเวียนสามแยกบายพาสสามแยกบายพาสรถรถมันจะ <coughs> วุ่นวุ่นกันนิดนึง รถต่างสายไปเจอกันแล้วอุบัติเหตุบ่อยตรงนั้น แต่ถ้าวงเวียนเนี่ย ไม่น่ามีปัญหา บางคนก็ว่ามันยุ่งยาก แต่สำหรับผมว่ามันสนุกดี แค่เราดูป้ายให้ดี เราต้อง ดูป้ายแล้วก็ มองทางแล้วก็ ประเมิน ใช้จินตนาการตามด้วย โอเคครับ